อยู่กับผม ฆาตกรเกม <laughs> โอ้ย ฆาตกรเกมมิ่งว้าว What's up เจฟ นั่งรอความตาย ก็นั่งรอ เก็บเหรียญดีกว่า ตอนนี้มีคนตายเยอะมาก โอ้ ไม่ เฮ้ย ปีตา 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 นั่งก่อนเผื่อได้เป็น impostor Innocent อีก เมื่อกี้เป็น murder ละ มันอยู่ตรงที่ innocent อ่ะ มันจะเป็นนักสืบ โอ้ my god โนเป็น ฮะ ไอเซ ไอพระเจ้าโง่ ไอ้นี่เป็นอิน murder ไอ้นี่ murder ไอ้นี่ ศพตู ว้าว การจำลองตายเกมมิ่ง เดิม รู้ละใครเป็น murder เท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  เอาเกมจบแล้วเสมอ หรือเปล่า อ๋อเกมจบ เกมจบเดี๋ยว เดีบเดีบเดีบ เอาห้องนี้เอาแน่นี้ ไหนลองสูตรนี้ดู เขาบอกว่าอยู่ตรงนี้นานๆ มันจะได้เป็น murder เฮ้ยข้างหน้าผมเคยทำนี่9 player เอาหายไปไหน1 player อยู่นานๆปุ๊บ เราเข้าเกมแค่นั้นเลยเขาบอก ที่ เฮ้ยเข้าเกมแล้ว ถ้าไม่เป็น murder ผมซ่อนแป๊บหนึ่ง murder murder ไม่ได้หยุด ไม่ต้องเข้ามาใกล้เลยไม่ต้องคิด เนี้ย หนีปั๊บ หนีแป๊บตรงนี้ปุ๊บมองปั๊บ โอ้โห โอ้โห เย้ GG easy มันจะสุ่มห้องเรา ถ้าตรงนี้ไม่เป็นเราก็แช่ยืนแช่ไว้ โอเค แล้วก็วิ่ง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 ขึ้นมา หมอบครับหมอบดิรออะไร สตาร์ท พี่ผมจะอยู่ในห้องชุมนุม
Giọt sương long lanh còn vương trên lá cây, lời yêu thương kia anh xin gửi vào bao gió mây. Nụ hôn ta trao ngọt ngào dập dìu theo ánh dương.
โอ้ผมจะรอให้ murder มันลงมา murder มาดี
Vui ta mình anh ngân nga vang phím đàn, nơi kia trăng lên chiếu soi mặt hồ vội vụt tan. Em ơi cho anh nơi bình yên, em ơi cho anh mang.
Tình duyên chôn giấu ký ức ở nơi khi xưa anh yêu. Nơi sớm mai tóc em bay nhẹ theo mây, cho anh mộng mơ trong chiều hoàng hôn.
What the heck?
Ăn chơi ngoài đường không chỉ cháy nắng, chỉ cần có tiền em không phân bì. You are bad girl, you like money. Em là bad girl trong bộ váy ngắn, ăn chơi ngoài đường không chỉ cháy nắng, chỉ cần có tiền em không phân bì. You are bad girl, you like money. Thường sẽ phải đời 55 chơi hàng trắng, sau đó cuộc đời em phải trải qua muôn vàn đắng. Mấy tan hoang em và hàng tháng nhưng là điều bình thường. Em nắng tay hơi hực là bật khóc khi đi ngủ, sau đó lại trở về như là người quen đường cũ. Em nói là đời chẳng có gì để lo, bởi vì em là em trong những lần khoe cỏ. Có hình xăm ở trên da.
Murder มา มันเป็น murder เนี่ย เออจริง Innocent win เออ Innocent win ด่าแม่ง ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อ อ้าวเฮ้ย มันต้องได้เป็น murder ว่ะ ผมจะลองไปห้องนี้ดูดิ มันเข้าไปตลอดเป็นอะไรกัน โอ้ my god เขาเป็นแบบนี้กันนี่เอง ทุกคนเป็นอะไรกันหมดวะเนี่ย อยากเป็นกูได้เป็น staff ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว จากกิตโนซี่พี่โต พี่โต ดานาดาแคนาดา ปลาตดเมนปลาตดเมนเมน ปลาตดเมนปลาตดเมน ปลาตดเมนปลาตดเมนเชื่อแมงมุม กูเป็น staff ด้วย กูมีปืน ไม่ ใครก็ได้คนหูไปหยิบปืนดิ ไปหมดตีไปไอ้นี่เถอะ เก็บปืนไปเก็บปืน มาเก็บปืนไปปีดีวะ โอ้เย่ มันคือฮีโร่ ถ้าฆ่าได้คือฮีโร่ ฮีโร่จริงด้วย ตูตายเพราะ เป็น staff สองรอบอะ แช่ไว้นานๆว่านี่เป็น staff ไหนดีวะนี่ อันนั้น อันนี้ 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 นั่นก็ได้โอ้ยโห ถ้าเอาเสมอกันมันจะอันนี้ เองออกตัวจะเท่า เหมือนเดิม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 สาธุสาธุสาธุ นี่ เย่ โอ้ stupid หนีไป
Giọt sương long lanh còn vương trên lá cây. Thương kia anh theo ánh dương. Yêu thương anh đem nhẹ nhàng mây bay về nơi thiên đường na. Đêm nay vui ca.
ผมไปดีกว่าทุกคนผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่ง กดกระดิ่งด้วยพวกโง่อ้าว งั้นต่อดีกว่า ผมไม่ต่อดีกว่าทุกคน งั้นต่อดีกว่า เอา17 นาทีพอแค่นั้นแหละ ทำไมคนอื่น10 นาทีหมดยกเว้นคลิปผมนานตลอดเลย เดี๋ยวเป็น30 นาทีชั่วโมงหนึ่ง คลิปแม่ง เวลาตัด1 ชั่วโมงไม่ใครชอบดูคลิปผมอะ ใช่ไหม อยากรู้อะ ใครดูคลิปผมก็ถามด้วยปาล์มทำไมไม่ไปโรงเรียน ถามหน่อยเอ็งเป็นอะไร ใครก็ไม่ได้เป็นวันนั้นยังเป็นเลยวันนั้นยังมาได้เลยเอ็งเป็นอะไร เขาถามเนี่ยคำถามแล้วก็ตอบในคอมเมนต์ด้วย ตูดตูดติดตูดติดตูดติด บอกในคอมเมนต์ด้วย ว่า ทำไมเอ็งไม่ไปโรงเรียนอยากรู้เนี่ยทำไมไม่ไป เว้ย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 กูก็ ผมเกาะกลุ่มกับเพื่อน
Nhắn tin để trong đi em, có phiền thì sorry em, đón 10 giờ PM.
โอ้โห
Yeah, em thích coffee em, em anh thích là CM, xem thích là PM, vì em thích là CM. Yeah. Cho em bằng cà phê, Penthouse trên Đà Lạt. Nếu mà ngoan em sẽ bị thương.
Innocent ตายโง่
Em sẽ được K-O-A-Z, what about you, hay là mang thêm friend. Đâu yeah, anh không thường say yes, và em không thể say no, nhưng em
ไอ้นี่มันกาก เกิน
fresh make 'em have to say oh. Big city, big city boy.
Big city, big city boy, big city, big city, space speakers in the house, yeah, we up all night. What you gonna do ngày sát đi chơi? What you gonna do, them bottles keep coming. What you gonna do, thành phố để không ngủ? Tell me what you gonna do, hey. Từ lầu cao cho tới
โง่ฉลาด
mang trong đường phố cả tập lối nhỏ.
มาหาทำบั๊กดีกว่า บั๊กติดคือ ไม่เกี่ยวกับผม เจ้าของห้องทำเอง มันจะโอ้โห เอาเยอะ โอ้โห ไปเถอะ โอ้โห ไม่ติดดีดี ดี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 
Muốn em gần hơn, thật ra anh chỉ muốn ta tương tác. Anh còn chưa ngủ em nói ngừng mơ. Không chịu một anh như Sài Gòn, party với bạn all night long. Nếu mà đó là thứ em muốn.
ไอเพลงลิขสิทธิ์ ปิดไปเลยไอเพลงลิขสิทธิ์ ข้าเกลียดแก No I love เพลงลิขสิทธิ์ Not in no sense ว้าว N I C E N I C E D D D มันพูดอะไรกีดิน โอ้โห ตังอย่างเยอะ ตังอย่างเยอะ ขึ้นมาฆ่าเลย ขึ้นมาฆ่าเลย อันนั้นลงไปได้ ได้ลงไปเลย ใช่แล้ว ใช่แล้ว วัด ยืนเต้นโง่ อ๋อ What the heck โอ้โห murder ตาย ตายอย่างอนาถ ไอ้นี่ก็ตายอย่างอนาถ ตอนแรกผมนึกว่าสัตว์เลี้ยงมันเนี่ย มองตายดิ ไปเลย ผมก็กลัวไปเลย นึกว่าสัตว์เลี้ยงใคร อันนี้ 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 โอ้ อันนี้ก็ได้ ไอ้พวกโง่ เขาบอกให้เลือกเสร็จแล้วก็วิ่งขึ้น เข้าไปได้แล้ว โอ้ สวัสดี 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 เอ๊ะ อ่ะ เอา เอา เอ๊ะ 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 เต้นรอแม่ง อ่ะ innocent อ่ะ อ่ะ ผมจะเป็นสายสืบ ผมจะไปหา โห ตามไปแม่ง ไม่ใช่หลอกไปฆ่านะ ตัวเสียงแป๊บ ผมไม่สนผมเก็บเหรียญ โอ้โห What the heck? What the fuck? What the heck? What the fuck? อันนี้ Yes ตาป้ากันสิวะ นกอะโอ้โห ขโมยเดอร์ฆ่าไปนั้น เทปเพลเยอร์ ไม่อะพี่เอ็ม มาเพื่อนอยู่ด้วย ผู้ใดเป็นมือเลย เอาปืนไป คือได้เป็นสตาร์หลายรอบคนผมขอตัวลาไปก่อนยิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย ก็ ผมอยากรู้ ใคร เฮ้ย ไอ้ปาล์มทำไมเองไม่มาวะโอ้ยาวยังกดไลค์กดแชร์กด ด้วย บ๊ายบาย